อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมอานะครับ ช่องอาร์โน ชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ไร่ชาฉุยฟง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับผม วันนี้ผมก็จะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมา เที่ยวชมวิวธรรมชาตินะครับผม ครับนี่ครับนี่ก็เป็นลานจอดรถ ยังไม่เปิดนะครับผมแถวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ครับที่ เขามาเขาก็ต้องมาถ่ายรูปจุดนี้นะครับ เป็นที่ถ่ายรูปจุดหนึ่งเลยครับ ยอดฮิตเลยครับผม <laughs> นี่ครับผมก็ กว้างหูกว้างตามากครับ ครับนี่ครับเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ สวยมากนะครับ วิวสวยนะครับผม นี่ก็จะมีต้นชา นี่ครับต้นชาดูใกล้ๆกันเลยครับ นี่ครับ กว้างมีแต่ต้นชานะครับ มาเที่ยวได้นะครับอยู่ที่ อำเภอแม่จันนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับผม ใครที่มาเที่ยวก็บรรยากาศดีนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ว่า นั่งดูวิว สวยมากครับ ผมก็ขอถ่ายรูปแป๊บนึง นี่ครับ เป็นจุดถ่ายรูป นี่นะครับผม จุดถ่ายรูปก่อนจะไปถึง ตรงไร่ชาตรงโรงงานชานะครับผม เรามาถ่ายรูปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็มาแล้วครับผมนักท่องเที่ยว เยอะมากเลยนะครับผม ส่วนมากจะเป็นพวกป้าๆนะครับผมมากินชากินอะไรกันนะครับ รุ่นใหญ่นะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นรุ่นป้า มากินน้ำชามากินอะไรกันนะครับ นักท่องเที่ยว คนจีนอะไรนี่นะครับ เยอะครับแถวนี้ เราก็จะไปตรงนู้นเลยนะครับไปที่ร้านกาแฟเลยนะครับ ไปกันเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศสวยนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับพี่ๆน้องๆนะครับ เนี่ยนี่เป็นจุดวิวถ่ายรูปนะครับที่ผมเดินมาเมื่อกี้นี่ครับ เป็นไร่ชา ตอนนี้ก็เราก็จะไปนู่นครับร้านกาแฟตรงนู้นเลยครับ นั่งรถกันไปเลยครับ ชมวิวข้างๆนะครับผมนั่งรถชมวิวนะครับ ครับ กว้างมากครับที่ตรงนี้ครับผม มีแต่ไร่ชาทั้งนั้นเลยครับ นั่งขี่รถชมวิวนะครับ ดูบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับแถวนี้นะครับผม นี่ครับนี่ก็คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นไปตรง โรงงานชานะครับ หรือร้านกาแฟนะครับที่จุดที่ถ่ายรูปกันนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปครับ จุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับ นะครับผู้ข้างๆนี่ก็มีแต่ต้นชาเลยนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นชานะครับ นี่ครับผม ขี่รถไป อ๋อ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ถ่ายรูปวิวอีกที่หนึ่งนะครับ แต่เขาปิดนะครับผม ปิดน่าจะเป็นช่วงโควิดนะครับ เพราะว่าเขาหยุดนะครับ เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาเขาก็ หยุดไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ขึ้นไปโรงงาน นี่ครับ อันนี้ครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยกลับกันนะครับ ก็มาเยอะมากเลยครับ นักท่องเที่ยววันนี้ ขนาดเป็นวันธรรมดานะครับผมวันนี้ นี่ครับ เลี้ยวไป ครับ ดูทางซ้ายมือเขาก็ มีคนเก็บชาอยู่นะครับผม กำลังเก็บชากันนะครับ ทางซ้ายมือผมนี่ครับ นี่ครับ กำลังเก็บชาชาวสวน สวนชานี่เขากำลังเก็บกันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นทางขึ้นนะครับ ตรงนี้ สวยมากครับ มองไปก็มีแต่ภูเขาแล้วครับ บรรยากาศดีมากนะครับผม นี่ครับเขาเก็บชากันอยู่นะครับ นี่ครับ เราก็ถึงโรงงานแล้วครับผม นี่นะครับ โรงงานชา โรงงานชาอยู่ข้างบนนะ บนเขาเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นโรงงานนะครับ หอมกลิ่นชามากเลยนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะ ครับ ขึ้น นักท่องเที่ยว ก็มาเที่ยวกันนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ เป็นวันธรรมดานะครับ รถจอดเต็มเลยครับ ถึงจุดนี้แหละครับ จุดตรงนี้นะครับที่ถ่ายวิวนะครับผม ไร่ชา คนเยอะมากเลยครับวันนี้ เรามาถ่ายรูปกันเลยครับ ถ่ายรูปดูวิวสวยๆนะครับ ถ่ายรูปจะมีป้ายอยู่นะครับ ไร่ชาฉุยฟงนะครับ ตรงนี้ครับจะมีป้ายขาวๆนะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับกล้องครับ ครับก็เป็นมีแต่ไร่ชานะครับ ดูนะครับ จุดถ่ายรูปนะครับ มีคนนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ ดูวิวสวยๆกันเลย นี่ครับเราก็มาอยู่ในห้องนะครับผมห้อง ขายของนะครับห้องสินค้าโอท็อปของเขานะครับ เป็นสินค้าของชานะครับ กินชาขาย นี่ครับผมอยู่ในห้องนี้ ห้องเขาขายชานะครับ เดี๋ยวเราไป ถ่ายรูปตรงที่เขาถ่ายรูปกันดีกว่า ถ้ามานี่ต้องมาถ่ายตรงนี้นะครับผม งั้นมาไม่ถึงนะครับ มาหาชมนี่ครับมีแต่คนถ่ายรูปกันเลยครับตรงนี้มันเป็น นี่ก็จะเป็นปลา คาร์ฟครับ เล่นน้ำนะครับ โอ้มีสระปลาด้วย แล้วเราก็ลงไปถ่ายรูปข้างล่างนะครับผม ถ่ายรูปชมวิวนะครับบรรยากาศสวยนะครับ ไร่ชา นี่ครับนักท่องเที่ยว มาเยอะมากเลยครับถ่ายรูปสวยงามมากครับ สวยนะครับถ่ายรูปสวยๆเลยนะครับไร่ชา นี่นะครับ มุมสวยๆเดี๋ยวหลบเขาก่อนครับเขาถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวถ่ายรูปไปมุมนู้นนะครับสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับใบชา เป็นอย่างนี้นี่เอง นี่นะครับสวนชาทั้งนั้นครับแถวนู้นนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้ นี่ก็เป็นร้านนะครับร้านชาร้านกาแฟนะครับ จุดถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ มันสวยมากครับตรงนี้นะครับผม นักท่องเที่ยวเขาก็เลยมาถ่าย เป็น จุดขายเลยนะครับ จุดขายของ ไร่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงเนินเขานะครับ มีภูเขามีอะไรโอ้สวย จุดนี้มันจะไปถึงป้ายนึงเลยครับไร่ชาฉุยฟงนะครับ ตรงนู้นนะครับมันจะเห็นป้ายขาวๆนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่เราก็เข้ามาดูของนะครับ มีของแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำชาแก้วกาแฟนะครับ อันนี้ก็จุด อันนี้ก็เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าของไร่นะครับ กระเป๋าก็มีนะครับ ก็มาเที่ยวมาซื้อมาชมกันได้นะครับ นี่แล้วก็กลับแล้วครับผม กลับแล้ว ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะครับผม มาดูมาชม ก็สวยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงงานชานะครับ โรงงานเขาไว้ ตากใบชาตากแห้งตากอะไรเนี่ยครับผมคนเขาก็มาถ่ายรูปนะครับ รถเยอะแยะมากเลยครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยวันนี้ ขนาดเป็นธรรมดาขนาดเป็น วันธรรมดานะครับ นี่ก็จะเป็นชานะครับเขาตาก แห้งนะครับผม เขามาตากไหมครับนี่ครับใบชา ที่ชาวสวนเขาเก็บมานะครับ ตรงนี้ครับ กลิ่นหอมมากเลยครับกลิ่นชาโห ครั้งแรกนะครับผม ครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาได้มาสวนชานะครับ